ในโลกของปืนกลเบา เอ็ม พี เจ็ด และ P เก้าสิบ คือ สอง ตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสูงที่สุด ปืนกระบอกไหนจะเจ๋งกว่ากัน มาดูกันครับ เริ่มต้นที่ เอ็ม พี เจ็ด จากเยอรมนี ปืนกลเบาขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเบา แต่อัดแน่นด้วยกระสุนขนาด สี่จุดหกคูณสามสิบ มิลลิเมตร ที่มีความสามารถในการเจาะเกราะได้ดี พร้อมอัตรายิงถึง เก้าร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที แล้ว P เก้าสิบ จากเบลเยียมล่ะ ปืนที่มีรูปทรงที่โดดเด่น ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ที่ออกแบบมาให้มีความเร็วสูง และเจาะเกราะได้อย่างยอดเยี่ยม มาพร้อมกับแมกกาซีน ห้าสิบ นัด ที่ติดตั้งอยู่ด้านบน เอ็ม พี เจ็ด เหมาะสำหรับการใช้งานระยะใกล้ที่มีความคล่องตัวสูง สภาวะแออัด ส่วน P เก้าสิบ หรือว่า P เก้าสิบ เหมาะสำหรับการใช้งานระยะกลาง ถึงแม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็ยังคงสะดวกสบายในการใช้งานด้วยการออกแบบที่มีเอกลักษณ์ ทั้งสองปืนมาพร้อมกับความสามารถที่ยอดเยี่ยม ในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ขึ้นอยู่กับภารกิจและการใช้งาน แต่ทั้งสองอาวุธก็เป็นอาวุธที่ทรงพลังในมือของผู้ใช้ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี เจ็ด หรือว่า P เก้าสิบ ทั้งสองปืนก็ได้เป็นอาวุธที่ยอมรับจากในหน่วยรบพิเศษทั่วโลก แล้วคุณคิดว่าปืนกระบอกไหนเหมาะสมกับคุณ ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับ